สวัสดีครับผมอาจารย์เทอดธรรมนะครับวันนี้ก็นำเสนอรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่กำลังจะส่งให้ลูกค้าของเรานะครับ มองเผินๆเนาะเป็นรองเท้าคัชชูแบบ ทั่วๆไปปกติแต่จริงๆแล้วมันมีความพิเศษอยู่นะครับจะเห็นว่า มันมีสายคาดเห็นไหมครับสีครีมนะครับสาเหตุที่เราต้องใส่สายคาดให้ลูกค้านะครับเนื่องจากลูกค้าเราเนี่ยนะครับ เท้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือ เขาเคยประสบอุบัติเหตุนะครับถ้าเราลองสังเกตดูว่า ขาข้างซ้ายเนี่ยตรงข้อเท้าเนี่ยเขาจะงอเข้าข้างในนิดนึง นะครับแล้วเขาก็จะมีปัญหาว่ากล้ามเนื้อของเขาเนี่ยไม่มีแรงในขาข้างซ้ายนะครับเนื่องจากอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับทำให้เวลาเขาเดินเนี่ย เขาไม่มีแรงกล้ามเนื้อที่จะบังคับรองเท้าได้นะครับทำให้เวลาใส่รองเท้าทั่วๆไปแล้วเนี่ย รองเท้าจะหลุดนะครับ หนึ่งคือข้อเท้าเขาเอียงเข้าด้านในสองคือเขาไม่มีแรงกล้ามเนื้อในการบังคับรองเท้านะครับซึ่งปกติเนี่ยนะฮะ เขาเพิ่งจบนะครับกำลังจะรับปริญญานะครับ แต่ก่อนเขาไปเรียนหนังสือที่มหาลัยเนี่ยเขาใส่รองเท้าผ้าใบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันหุ้มทั้งหมดมันก็พอใส่ได้แต่นี้ต้องการรองเท้าไปใส่รับปริญญานะครับก็เลยมาตัดนะครับเผินๆมองเผินๆ นะครับก็จะเห็นว่ามันก็เหมือนรองเท้า คัชชูนะครับทั่วๆไปเนาะที่ใส่รับปริญญานะครับแต่ทีนี้เราเพิ่มฟังก์ชันพิเศษให้นะครับ ตรงที่ข้างซ้ายเนี่ยนะครับเราจะ เห็นไหมครับทำเป็นสายคาด ทำเป็นสายคาดนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ล็อกข้อเท้าเขาไว้นะครับช่วยในการไม่ให้มันเอียงเข้าด้านในนะครับ และช่วยในการพยุงนะครับเวลาเขาเดินปุ๊บเนี่ย เท้าเขาเนี่ยก็จะติดสายรัดนะครับแล้วมันก็จะดึงรองเท้าไปด้วยนะครับทำให้ ขาข้างซ้ายหรือเท้าข้างซ้ายเนี่ยที่เขามีปัญหาเนี่ยอ่อนแรงอยู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินแล้วรองเท้าติดไปอย่างนี้นะครับรองเท้าไม่หลุดมานะครับซึ่งเราก็เพิ่มเป็นสายคาดให้ ทำเป็นสีเนื้อนะครับเพราะว่าเวลาใส่ปุ๊บเนี่ย น้องเขาเป็นคนผิวขาวนะครับมันก็จะไม่ค่อยเห็นน้องพอดูเผินๆ สองข้างมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับเนื่องจากเขาเป็นคนผิวขาวนะครับเราก็เลยเลือกใช้สีเนื้อให้นะครับ นี่ความพิเศษนะครับถ้าดูลึกๆเข้าไปเลยนะครับ แม้กระทั่ง นะครับแผ่นรองอุ้งเท้าเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับจะเห็นว่า ถ้าดูดีๆขนาดมันไม่เท่ากันนะครับแม้กระทั่งแผ่นรองที่เป็นซอกตัวข้างใต้เนี่ย ความหนาก็ไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากเท้าข้างซ้ายเขาเนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับจะมีปัญหาอ่อนแรงนานๆไปทำให้เท้าเขาลีบนะครับก็เลยมีปัญหาว่ามันหลวมครับต่างกันด้วยนะครับเราก็ใส่แผ่นรองด้านในที่หนาไม่เท่ากันนะครับและยัง เสริมตรงอุ้งเท้าขนาดไม่เท่ากันให้อีกเพื่อให้ข้างซ้ายเนี่ยมันตัดปัญหาเรื่องรองเท้าหลวมไป นะครับ อันนี้ก็เป็นความพิเศษนะครับที่แบรนด์ตัดรองเท้าของผมเนี่ย TMD Premium Footwear สามารถทำให้กับลูกค้าได้ รองเท้าสเปคแบบนี้นะครับ หาซื้อตามห้างไม่ได้ไม่มีใครก็ทำให้นะครับ อันนี้ความพิเศษของเรานะครับ ก็นำมานำเสนอใครมีปัญหาเรื่องเท้ายังไงนะครับ ลองติดต่อมาปรึกษากันนะครับ เราแก้ปัญหาให้เราก็จะแก้ให้ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับผมอาจารย์เทอดธรรมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวก็จะไปส่งเคอรี่ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ